เรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี ท่านผู้ทรงคุณวุฒิผู้นำเสนอบทความและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการระดับชาติจีนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครั้งที่ เก้า ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรศิริวรรณวรชัยยุทธ สาขาวิชาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้รับหน้าที่ดำเนินการประชุมตลอดทั้งรายการค่ะ การประชุมวิชาการระดับชาติจีนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำเนินเดินทางมาถึงวันนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นระยะเวลา สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการประชุมวิชาการที่สามารถที่จะช่วย ได้รับความสนใจนะคะ จากทั้งคณาจารย์ นักศึกษานิสิตนะคะ ทั้งภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็สถาบันต่างๆทั่วประเทศได้อย่างดี แล้วก็ช่วยส่งเสริมบรรยากาศการวิชาการทางด้านจีนศึกษาได้เป็นอย่างดีนะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราก็ก่อนที่จะเริ่มประชุมนะคะ ดิฉันจะขอ แนะนำกำหนดการคร่าวๆนะคะ ของการประชุมในวันนี้ก็คือเดี๋ยวในช่วงต้นเราจะมีพิธีพิธีเปิดนะคะ ที่กระชับ <laughs> นะคะ แล้วก็เราก็จะมีเรามีท่านวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านโอปาถกนะคะ แล้วก็บทความที่จะนำเสนอในวันนี้ก็จะมีบทความทั้งหมด สี่บทความด้วยกันนะคะ โดยทุกบทความก็ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิมาวิพากษ์บทความให้ข้อแนะนำกับบทความวิชาการต่างๆนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นช่วงเช้าสองบทความแล้วก็ช่วงบ่ายสองบทความด้วยกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ ดรมานินี ดิลกวานิช ประธานศูนย์จีนศึกษากล่าวรายงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา ท่านประธานศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี ท่านผู้ท่านผู้กล่าวปาฐกถาพิเศษ ผู้เสนอบทความและผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการที่มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งผู้วิพากษ์ด้วยนะคะ ท่านสละเวลาอ่านบทความแล้วก็มาคอมเมนต์เหมือนดัง ได้ present paper ของตัวเอง นะคะ ท่านคงเหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าวิธีการนี้ทำให้การสัมมนามีรสมีชาติมากนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราทำมา สองสาม ครั้ง เราก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณ ท่านผู้วิพากษ์บทความทุกๆท่านเลยนะคะ ที่สละเวลามานะคะ ค่ะ ดิฉันก็จะขอกล่าวแบบเป็นพิธีการนะคะ แต่จริงๆแล้วอยากจะพูดด้วยตัวเองว่า งานที่จัดมาอย่างเงี้ย ซึ่งท่านอาจารย์สิริวัลได้บอกแล้วว่า จัดมานานถึงสิบปีนะคะมีเว้นวรรคไปปีหนึ่งก็คือปีที่ติดโควิดนะคะแล้วก็ การจัดงานทุกครั้งเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดี ที่ผ่านมาก่อนโควิดก็มี คณาจารย์มามากมายนะคะมาให้ความสนใจนั่งกันเกือบเต็มห้องนะคะแต่ก็เข้าใจได้ว่าทุกวันนี้การสื่อสารก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะความสะดวกสบายของการอยู่บ้านดูหรือว่าดูตอนที่ ออกอากาศทางมือถือเนี่ยมันก็สะดวกกว่ากันเยอะนะคะซึ่งซึ่งเราก็ยอมรับนะคะในระบบแบบนั้นนะแต่ว่าการที่ได้มาเจอหน้าเจอตากันอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะที่พิเศษแล้วก็มีความหมายไปอีกแบบหนึ่งนะคะคือมนุษย์เรามันต้อง คุยกันน่ะนะฮะจะดูจากจอโทรทัศน์มันก็ไม่รู้จักกันดีนะฮะแล้วก็ไม่สนุกด้วยนะฮะนั้นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ได้มานะคะให้เกียรติงานของเราแล้วก็ได้มาร่วม <coughs> นั่งฟังเพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ Present Paper นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้จัดงานด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งหลายๆแห่งเขาเลิกจัดไปแล้วเพราะว่า รับสมัครก็ไม่มีใครสมัครก็มีนะคะก็คือก็ก็สมัยนี้มันก็การเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะการทำงานวิชาการก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตาม <coughs> การเปลี่ยนแปลงของโลกการเปลี่ยนแปลงของสื่ออะไรต่างๆนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็ก็ขอบพระคุณ จากใจเลยนะคะ ของในนามของประธานศูนย์จีนศึกษานะคะว่าท่านได้สละเวลานั่งรถมาไกลนะคะถ้าจากกรุงเทพก็ค่อนข้างไกลก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็ขอขอกล่าวรายงาน ท่านผู้อำนวยการ นะคะก่อนที่ท่านจะ กรุณาเปิดงานให้นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะที่สละเวลามาเปิด การสัมมนาในวันนี้ให้เรานะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์สุวรรณาด้วยนะคะซึ่งเป็นโอปาฐกพิเศษในวันนี้ <coughs> นะคะ เราจะได้อะไรที่สนุกสนุกจากท่านนะคะเพราะวันนี้เกี่ยวกับซีรีส์เกาหลี ซึ่ง <coughs> อาจารย์มารินีก็เฉยเฉยไม่เคยดูเลย นะคะ ไม่ติดซีรีส์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเอ่อเป็นคนที่ล้าหลังพอสมควรในเรื่องดูซีรีส์นะใครพูดถึงซีรีส์ไม่รู้จักสักอย่างแต่วันนี้เดี๋ยวจะฟังว่าอาจารย์ชื่นชมมากบอกว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ย มีอะไรความ ลึกซึ้งนะคะผู้เขียนเก่งมากนะคะเมื่อเช้านี้คุยกันนิดหนึ่งนะคะโอ้ทำให้อยากฟังเลยว่าเก่งแค่ไหนมีมุมมองอะไรที่อาจารย์ถึงขัดขนาดเอามาพูด เป็นปาฐกถาพิเศษได้เนี่ยนะคะค่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะรอฟังนะคะค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์สุวรรณามากนะคะค่ะ แล้วก็เออภารกิจของศูนย์จีนนี่ก็คงไม่ต้องพูดยาวนะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะก็คือเราก็พยายามที่จะผลักดันกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นไปของประเทศจีนและไต้หวันและจีนทั้งหลายที่อยู่ในทั่วโลกล่าเนี่ยนะคะใครทำอะไรที่ มีปัญหาขึ้นมานะคะทางด้านการเมืองสังคมเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเราก็จัดอยู่ประจำนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ ธรรมศาสตร์เนี่ยเราจะเน้นพิเศษในด้านมนุษยศาสตร์และ สังคมศาสตร์ นะเพราะว่า เราเนี่ยดังในแง่ของการวิเคราะห์วิจารณ์ด้านนี้นะคะทางด้านเศรษฐศาสตร์ก็เดี๋ยวนี้ก็หาตัวจับไม่ค่อยได้แล้วนะคะอาจารย์ในคณะเศรษฐศาสตร์ก็ไม่มี expert จีนนะคะ หาไม่ได้เลยหรือเขาก็สมัยใหม่เขาก็ไปอีกทางหนึ่งอ่ะไปไปคนละทางกับเรานะคะอันนี้ดิฉันก็ขอขอเรียนว่า จีนศึกษาของธรรมศาสตร์เนี่ยเน้นในแง่ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม นะคะเป็นเรื่องหลัก ซึ่งคนที่จะทำได้ก็ต้องมีภูมิความรู้ที่ สั่งสมมาแล้วก็เรียนรู้มาตั้งแต่ยุคเก่าจนถึงยุคใหม่นะคะซึ่งซึ่งอันนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากวิทยากรมากมายในอดีตหลายๆท่านนะคะแล้วก็การจัดการประชุมแบบนี้นะคะก็คือมีผู้นำเสนอบทความเนี่ยมันก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะที่จะทำให้เรารู้ว่า นักวิชาการรุ่นใหม่เนี่ย ก็สามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์อะไรที่ในมุมมองของคนยุคใหม่แล้วก็ในบริบทของสังคมการเมืองเศรษฐกิจ สมัยใหม่ นะคะเราก็จะได้ อัปเดตความคิดของเรานะคะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรกันนะคะก็ก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลายๆอย่างที่เราทำมานะคะและหลังๆนี้เราก็ <coughs> ใช้สื่อ อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะคือเรามี เว็บไซต์ของศูนย์จีนศึกษาเนี่ยเราก็พยายามถ่ายทอดการสัมภาษณ์บ้างการคุยกันเกี่ยวกับวิเคราะห์หนังสืออะไรต่างๆนะคะถ้าท่านสนใจและไม่เคยทราบมาก่อนก็ขอเรียนเชิญให้เข้าไปในเว็บไซต์ของ จีนศึกษาศูนย์จีนศึกษาบรมราชกุมารีนะคะอันนั้นก็จะเป็นสื่ออีกสมัยใหม่นะคะที่ที่หาความรู้ได้ย้อนหลังได้เลยนะคะ อะไรที่เราได้อัดเทปไว้แล้วเราก็จะถ่ายทอดทางสื่อเนี่ย นะคะดูย้อนหลังได้หลายๆหัวข้อเลยนะคะเชิญท่านเข้าไป สืบค้นดูนะคะ อันนี้สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นการจัดครั้งที่เก้าอย่างที่ท่านพิธีกรอาจารย์สิริวัล ดร.สิริวัลได้แจ้งแล้วนะคะ เป็น เลขสวยนะคะครั้งที่เก้าแล้วก็เป็นครั้งที่เราภูมิใจมากเลยนะคะว่าเราได้เริ่มมิติใหม่อย่างหนึ่งนะคะซึ่ง ท่านประธานศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารีท่านอาจารย์ประกรณ์ เป็นผู้ คิด concept นี้ขึ้นมานะคะคือว่าผู้ที่ present paper เนี่ย ถ้าผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านจีนศึกษาแล้ว เราก็จะ ลงในบทความของวารสารของสถาบันเอเชียให้ นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โบนัสพิเศษนะนะคะปกติเวลาท่านจะไปเสนอ paper แล้วต้องไป ต้องไปส่งเองอะใช่ไหมคะอันนี้อันนี้เรา shortcut ให้นะ คือเรามีการ สร้างความร่วมมือ กับทีมงานนะคะซึ่งท่านผู้อำนวยการก็รับทราบแล้วก็ยินดีนะคะที่จะให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ลงทั้งวารสารของมหาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยเพราะว่าอันนั้นก็เป็น พันธมิตรกับเรานะคะอาจารย์ทางนู้นก็เป็นลูกศิษย์ของศูนย์จีนของภาควิชาภาษาจีนธรรมศาสตร์อยู่หลายท่านนะคะก็เลยจับมือร่วมกันนะคะว่า ถ้ามีโอกาสแล้วแล้วก็บทความดีผ่านการกลั่นกรองแล้วก็สามารถให้ลงวารสารได้อันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งใหม่ที่เราทำในครั้งนี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะได้รับ การตอบรับต่อไปนะคะ มันเป็นเหมือน สิ่งที่ทำให้มีคนสนใจมากขึ้นนะคะเพราะเรากลัวว่าเราทำต่อไปแบบเดิมๆเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะ ตก ตกรุ่น นะคะเราก็กลัวว่าเราไม่ทันสมัยนะแล้วก็เราพยายามจะดูว่าอาจารย์จะได้ประโยชน์ไหมถ้าอาจารย์มา present paper นะคะเดี๋ยวนี้ต้องลงในอะไรนะวารสารที่มี อยู่ระดับสูงด้วยนะคะซึ่งของเราก็อยู่ในระดับที่ดีมากนะคะแล้วของเกษตรศาสตร์เขาก็ดีมากเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดี ที่ที่เรา ภูมิใจนะคะว่าเราเราทำตรงนี้ได้นะคะค่ะก็เดียนก็คงไม่พูดอะไรมากแล้วขอ กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยวัฒน์นะคะ มีสันฐานท่านผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ท่านอยู่ในวาระที่สองของผู้อำนวยการ เพราะผลงานดีเหลือเกิน ไม่มีใครอยากให้ท่านไปนะคะ ท่านทำงานเก่งมากนะคะ แอคทีฟมากนะ เป็นตัวอย่างผู้อำนวยการที่ดีท่านหนึ่งเลยนะ และเราก็ภูมิใจมากที่ท่านสนับสนุนศูนย์จีนศึกษาทุกๆด้านเลยนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ชัยวัฒน์มากๆเลยนะคะ ค่ะ
เรียนท่านผู้กล่าวปาฐกถาพิเศษศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวรรณาสถาอนันต์ ท่านประธานศูนย์จีนศึกษา ท่านประธานศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา ท่านผู้วิพากษ์บทความ ผู้เสนอบทความ ผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการที่มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าร่วมการประชุมวิชาการ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมระดับชาติจีนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครั้งที่ เก้า ในวันนี้ ซึ่งโดยเอ่อซึ่งจัดโดยศูนย์จีนศึกษาและศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารีสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาร่วมกับสาขาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นับตั้งแต่ได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มาจนถึงปัจจุบันนี้มีนักศึกษานักวิชาการที่สนใจในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาชนจีนเพิ่มมากขึ้นดังปรากฏผลงานวิจัยและบทความวิชาการเกี่ยวกับจีนซึ่งแพร่หลายจำนวนมากมีนัยยะสำคัญในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่กระนั้นการจัดการประชุมวิชาการทางด้านจีนศึกษาในประเทศไทยก็ยังมีอยู่ไม่มาก ดังนั้นการนำเสนอบทความเกี่ยวกับจีนจึงมักปรากฏในเวทีหรือแวดวงการประชุมวิชาการอื่นๆที่ไม่ได้เจาะจงเฉพาะจีนศึกษา ศูนย์จีนศึกษาและศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารีสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาจึงเห็นควรให้จัดการประชุมวิชาการเรื่องจีนศึกษาโดยเฉพาะขึ้นมาร่วมกับสาขาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์โดยจัดขึ้นในเดือนกันยาของทุกๆปี ในปีนี้เป็นปีที่เก้า การขยับจัดงานจากเดือนกันยาเดิมก็มาเป็นเดือนมีนาคม เนื่องจากสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมา และผมเองก็ได้มาเป็นประธานเปิดครั้งนี้เอ่อเป็นปีที่สี่ นะครับ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติระหว่างผู้นำเสนอบทความผู้เข้าร่วมประชุมพร้อมทั้งผลักดันให้ศูนย์จีนศึกษาและศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารีได้จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ในวงกว้างมากขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันจะนำประโยชน์มาสู่นักวิชาการนักศึกษารวมทั้งประชาชนผู้สนใจด้านจีนศึกษาในอนาคตในนามของศูนย์จีนศึกษาและศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารีสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาและสาขาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต้องขอขอบพระคุณผู้นำเสนอบทความและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่กรุณาเข้าร่วมงานวิชาการในวันนี้และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานประชุมวิชาการระดับชาติจีนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครั้งที่เก้าณบัดนี้ครับขอบคุณครับ